คือแม่ยังใช้คำว่าท่อบ้านท่อเมืองคำว่าเวทคำว่า
ใช่ใช่ ใช่ เก่าไป
อ๋อโอเค
เก่าไป
อ๋อโอเค
นะอากงทำหน้าอารุ่มเจาะให้ดูหน่อยมึงคิดว่าอากงมึงจะอารุ่มเจาะให้มึงไหม
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการอรรถรสนะฮ้าฟกับผมทอมจากกฤษโยมพยอมครับ แน่นอนครับว่าเรื่องราวเกี่ยวกับภาษาไทยวรรณคดีไทยเกร็ดเกี่ยวกับการใช้ภาษาบริบทต่างๆเกี่ยวกับภาษาไทยนะครับ เราจะมาพูดคุยแลกเปลี่ยนความเห็นกันโอ้โหสารพัดเรื่องราวที่จะมาพูดคุยกันครับ ซึ่งอย่างในวันนี้นะครับ มีแขกรับเชิญสุดพิเศษอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับแขกรับเชิญของเรานะครับก็คือพี่กิตกฤษจีระพัฒนานุวงศ์ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับส้วัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ ย เป็นเกียรติมากตื่นเต้นมากเลยนะครับที่วันนี้เนี่ย
ผมว่าเป็นเกลียดเหมือนกัน
เอ้ยเกียรติไม่ต้องควบกล้ำ
โอเคได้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 นะครับ
โอ้โหตื่นเต้นนะได้มาเจอแบบนักร้องดัง
เออนะ
จุดสูงสุดของห่วงโซ่อาหารตัวท็อปของวงการบันเทิงอุ้ยมีเรื่องเล่าเยอะเลย
เดี๋ยว โอ้ยใจเย็นเด้อทอมใจเย็นนาฬิกาสวยนะเรา
เอ้ยแน่นอนแน่นอนวันนี้เนี่ยนะครับก็จะมาคุยกันเรื่องเกี่ยวกับภาษาไทยถามกิตหน่อยว่าตอนเด็กๆเนี่ยชอบเรียนภาษาไทยไหม
เอาตรงนะโคตรโคตรเกลียด
ตรงๆ ทำไมอ่ะ
เพราะว่าคุณครูภาษาไทยเนี่ย
ทำไม
จะดุทุกคนอ่ะใช่ไหม
เรื่องครูไม่ใช่อื่นไม่ดุอ่ะเฮ้ยไม่ดุผมไม่ดุดิผมแบบนุ่มนวลละมุนละมุน
อ๋อ
ค่อยๆ
อ๋อชอบเรียนคณิตศาสตร์เพราะว่าครูสอนคณิตศาสตร์ใจดีกว่า
แปลว่าความใจดีของครูเนี่ยเป็นปัจจัยหนึ่งที่ส่งผลให้นักเรียนชอบหรือไม่ชอบวิชานั้นๆด้วยอ่ะ
ใช่ผมว่าใช่เลยสำหรับผมนะครับ
วันนี้นะครับอยากจะชวนกิตมาคุยเรื่องเกี่ยวกับคำศัพท์ภาษาไทย
อย่างเช่นคำว่า
หยุด
<laughs> โอเคได้
หยุดหยุดก่อนอะไรที่อยู่ในหัวเนี่ยบางอย่างเนี่ยเอาออกไปก่อน
โอเค เอาไปก่อน
อย่าเพิ่งพูดถ้าพูดถึงเรื่องคำเนี่ยกิตนึกถึงอะไร
ผมรู้สึกว่ามันก็มีหลากหลาย
ยังไง โอ้หลากหลาย
หลากหลายมากแล้วก็หลากหลายการใช้งานด้วย
ครับ
ที่สำคัญมีหลาย generation ด้วย
โอ้ใช่ใช่ใช่โอ้โหเอาจริงๆคือในภาษาไทยเนี่ยนะครับจริงๆก็ทุกภาษาเป็นเหมือนกันตรงที่ว่าอดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงมาเรื
เออ ใช่
อยๆๆๆคำบางคำในภาษาไทยเองเนี่ยนะครับณปัจจุบันเนี้ยเราไม่ใช้กันแล้วก็มียกตัวอย่างเช่นถ้าพูดถึงหลักศิลาจารึกพ่อขุนรามคำแหงนะครับตั้งแต่ในสมัยพุทธศักราชเท่าไหร่ครับ
่ อืม 2468
พ่อขุนรามคำแหงอ่ะ2468อ่ะ เอาใหม่สมัยพ่อขุนรามคำแหงตัวอักษรไทยประดิษฐ์คิดค้นขึ้นมา ในปีพุทธศักราช
2,229อ่ะ
2,200มากไป อีกสักทีหนึ่งให้คำใบ้ขึ้นต้นด้วย
จริงเหรอ
1,800 ลงท้ายด้วย 26
1,826
เฮ้ยถูกต้องสุดยอดมาก
เอ้ย
ประทับใจเนี่ยไงคือหลักศิลาจารึกเนี่ยนะครับประดิษฐ์ขึ้นมาตัวอักษรไทยประดิษฐ์ขึ้นมาแล้วก็อยู่ในศิลาจารึกเนี่ยตอนปี
ครับ
1826 อย่างถ้าเราไปดูเนี่ยนะครับเราเจอคำศัพท์โบราณเยอะแยะมากมายเลยที่ปัจจุบันเนี่ยเขาไม่ใช้กันแล้วอย่างเช่นเขามีคำว่าท่อบ้านท่อเมือง
อย่างเช่น
ถามกิจคิดว่าท่อบ้านท่อเมืองน่าจะแปลว่าอะไร
ถ้าเดาแบบโง่หน่อยก็คือท่อเนี่ยแหละแต่ฉลาดหน่อยก็อาจจะเป็นคำว่าเที่ยว
ไม่ใช่ อันนี้ยังเรียกได้ว่าห่างไกลคำว่าฉลาดนิดนึง <laughs> ตีทางก่อนว่าตี
ตี
บ้านตีเมืองแบบไปตีบ้านอื่นเมืองอื่นอะไรเงี้ย
อ๋อ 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 อ๋อ
หรืออย่างคำบางคำเองนะในความหมายเดิมเนี่ยก็แบบปัจจุบันเปลี่ยนไปจากอดีตนะอย่างเช่นในศิลาจารึกมีคำว่าทั้งกลมพูดถึงทั้งกลมกิจนึกถึงอะไร
เล่าหรือเปล่า
เราก็มักจะคิดถึงอะไรที่เป็นประสบการณ์ใกล้ตัว <laughs> เฮ้ยยังไม่ใช่ทั้งกลมนึกถึงอะไรอีกนึกถึงอะไรอีก
ก็วงกลมธรรมดานั่นแหละ
อะอะไรอีกอะไรอีกอะไรอีก
ทั้งโลก
อะไรอีกอะไรอีก
ลูกบอล
ยังไม่ใช่อะไรอีกอะไรอีกเอาจริงนะคาดหวังมากอะคือมั่นใจมากว่ากิจต้องตอบได้ว่ากิจต้องนึกถึงอันนี้แหละทั้งกลม
ทั้งกลม
ทั้งกลม
ไม่รู้แล้วนม
ยังไม่ใช่แถวพระโขนงพระโขนงมีอะไร
พระโขนงพระโขนงพระโขนง
พระโขนงมีอะไรพระโขนงมีอะไร
ส
นอกจากร้านนวด
<laughs>
มือยาว
แม่นาค ผีตายทั้งกลม
นี่ไงตายทั้งกลม
อ๋อ
นั่นแหละถามกิจนะว่าคำว่าทั้งกลมเนี่ยตายทั้งกลมเนี่ยพอจะวิเคราะห์ได้ไหมทำไมถึงเรียกว่าตายทั้งกลม
ตายแบบขณะท้องอยู่ท้องกลม ถูกไหม
เนี่ยพอคิดแบบนี้นะบางคนอ่ะเขาพูดว่าตายท้องกลมด้วยพอเข้าใจว่ามันคือตายท้องกลมแต่จริงๆแล้วคือตายทั้งกลม
อ๋อเหรอ
คำว่าทั้งกลมเนี่ยในศิลาจารึกเนี่ยนะครับก็มีคำนี้เหมือนกันแต่ในความหมายตั้งแต่โบราณแปลว่าทั้งหมด
อ๋อ
คือตายทั้งหมดอย่างตายทั้งกลมคือตายหมดทั้งแม่ทั้งลูก
อ๋อโอเค
ไม่ได้เกี่ยวกับว่าท้องกลมแล้วก็นอกจากนั้นคำตั้งแต่โบราณเนี่ยคำบางคำเนี่ยนะคนเราปัจจุบันเนี่ยก็เพิ่งจะมารู้จักผ่านหนังผ่านละคร อย่างเช่นคำว่าออะไรออะไร
อืม อส่วน
เฮ้ยละครเรื่องอะไรวะอส่วนออะไรภาษาโบราณโบราณอเจ้าเอ้ยนี่ไง
<laughs> อเจ้าอเจ้าอ่ะอันนี้ผมก็ยังไม่รู้แปลว่าอะไร
มีความรู้ คือจริงๆแล้วคำว่าอเจ้าเนี่ยนะครับตอนที่ละครเรื่องนี้ออนอ่ะไอเราเองก็ไม่ได้คุ้นเคยกับคำว่าอเจ้าเท่าไหร่นักเลยไปเปิดดูในจดหมายเหตุลาลูแบร์ ก็ไปเจอว่าเขาระบุเลยว่าคำว่าอเจ้าเนี่ยเป็นสรรพนามบุรุษที่2หรือ 3คือใช้เรียกคนที่เราพูดด้วยที่ต้องอยู่ในฐานะต่ำกว่าเรา
อ๋อ อ๋อเหรอ
นั่นแปลว่าอยู่ๆเนี่ยจะคุยกับผู้ใหญ่แล้วเราเรียกเขาว่าอเจ้าอันนี้ไม่ได้
อ๋อเหรอ
ต้องคุยกับคนที่ฐานะต่ำกว่าเช่นคุยกับเด็กกว่าคนที่มีฐานะทางสังคมต่ำกว่าเห็นไหมความเหลื่อมล้ำในสังคมเนี่ยอยู่มานานแล้ว
อ๋อ อ๋อ แล้วเดี๋ยวเอาเจ้าไปไหนต่อ
ไปนวด <laughs> ไม่ใช่หรืออย่างในเรื่องบุพเพสันนิวาสก็มีคำหนึ่งคำว่าเวท
โอเค
เขามักจะพูดว่าไปเวท ไปเวทคือเขาบอกว่าไปห้องน้ำไปส้วมอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วคือหลายคนอ่ะเข้าใจว่าเวทเนี่ยแปลว่าส้วมแต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยถ้าคำว่าส้วมเขาเรียกว่าเวทกูดีแต่จริงๆแล้วเวทแปลว่าขี้
อ่า อ่ะ
เวทคือเวทแปลว่าขี้แต่ว่าเราก็พูดให้สั้นลงเวทกูดียาวไปไงเราเรียกว่าไปเวทก็คือไปเข้าส้วม
อ๋อเพราะปวดขี้อยู่แหละแล้วต้องพูดให้สั้น
ใช่ ถูกต้องอย่างอันนี้เนี่ยเห็นป่ะณปัจจุบันนี้เราก็ไม่ได้ใช้คำนี้แล้วนั่นแปลว่าคำบางคำตั้งแต่อดีตอ่ะมันก็หายไปตามธรรมชาติของมันตามธรรมชาติของภาษาคำเนี่ยมันมีเกิดมีดับอย่างเมื่อกี้เนี่ยคือคำเก่าๆคำโบราณโบราณเชิญกิจมาทั้งที
อืม ครับ ครับผม
ต้องถามถึงคำใหม่ๆบ้างแล้วคำใหม่ๆอะไรบ้างที่แบบเพิ่งเกิดขึ้นในยุคสมัยของกิจมีบ้างป่ะ
สมัยของผมหรือสมัยปัจจุบัน
อ่ะคนละสมัยเหรอ
จริงตอนเนี้ยผมก็เพิ่งรู้ว่าผมอ่ะไม่ใช่วัยรุ่นขนาดนั้นแล้ว
จะ30แล้วนะเอาดีๆนะจะ 30 แล้วนะ
จริงจะ 30 แล้วเจออารุ่มเจาะเข้าไปเนี่ย
อารมณ์เจาะ
ผมเกือบตาย อะไรวะอารุ่มเจาะ
<laughs>
อารุ่มเจาะแปลว่าอะไร
ถ้าเท่าที่เห็นนะมันก็จะมีความรู้สึกว่า
เห็นว่าก็ยังไม่เข้าใจ 100%
ใช่มันบางคำมันไม่สามารถจะอธิบายได้ 100% อยู่แล้วไงมันมีความกรุ้มกริ่ม
อ่า กรุ่มกริ่ม
คือรู้สึกว่าคำว่ากรุ้มกริ่มเนี่ยเป็นนิยามศัพท์ที่ใกล้เคียงคำว่าอารมณ์เจาะ
อ่ะอีกคำหนึ่งนุบนิบ
อ่ะ นุบนิบยังไงเล่าสิไปเจอมาที่ไหนยังไง
นุบนิบเนี่ยผมคุยกับ น้องสาวเขาบอกอุ้ยคนเนี้ยนุบนิบจังเลยอะไรวะนุบนิบเออก็เลยถามนุบนิบแปลว่าอะไร
ครับ อะไรวะ อ่ะ
บอกนุบนิบแปลว่านุ่มนิ่ม
เคยเจอเวลาเล่นทวิตเตอร์เงี้ย
อ่ะ
เวลาที่เขาพูดถึงศิลปินบางคนเขาบอกเขาใช้คำว่าน่ารักนุบนิบ
อ่ะ อ่ะ
อย่างคุณนี่ก็มีบ้างเหมือนกันนะน่ารักนุบนิบอะไรเงี้ยแต่คนนี้ที่ผมเจอแบบแฟนคลับเขาบอกว่าน่ารักนุบนิบมากคือเติร์ด Tilly Birds อารมณ์แบบแก้มมันเยอะไงแก้มมันเยอะไง
อ่ะแก้มยุ้ยแก้มยุ้ยแก้มยุ้ย
แก้มยุ้ย
มันแบบนุบนิบ
เจอนุบนิบนุบนิบนุบนิบ
อ่ะถ้าเป็นผมที่เจอมาก็คือไอ้เต้า
ไอ้เต้า
ผมก็งงเหมือนกันอะไรคือไอ้เต้ามันมาจากไหนมัน
ครับ มาจากไหนอะ
ไม่กูถามมึงไง
ถ้าถามเรื่องที่มาเนี่ยนะคือบางคำอ่ะเราก็ไม่สามารถจะรู้ได้ชัดเจนนะว่าที่มามันจากไหนแต่อย่างไอ้เต้าเนี่ยเราก็วิเคราะห์เอาว่ามาจากน่าจะมาจากเจ้าอ่ะเจ้าตัวเล็กเจ้าตัวน้อยแล้วก็เราใส่ความ
อ่า อ่า น่ารัก
แบ๊วแบ๊วคิ้วคิ้วเต้าตัวเล็กเต้าตัวเล็ก
ไอ้เต้า อ่า อ่ะแล้วถ้าทีนี้ยุคพี่มีศัพท์อะไร
ครับ คำหนึ่งที่แบบเจอเยอะมากนะคือคำว่าจ๊าบ
โคตรโบราณ
แล้วก็พอโตมาหน่อยเนี่ยก็จะเป็นยุคของช่วงคำว่าบ่องตรงจุงเบยบ่องตรงจุงเบยเนี่ยมันมาตอนช่วงประมาณ10 ปีที่แล้วอะ
แล้วก็ตามมาติดๆกับคำของยุคผมแล้วเริ่มเราคาดกับคาบกันละเป็นคำว่าเมฟขิงขิง
เฮ้ยจริงๆเมฟขิงขิงอ่ะตั้งแต่พี่เด็กเลยนะ
จริงเหรอ
เออเจอในเกมอ่ะ
มันมาจากการพิมพ์ผิด
เออ ใช
อัน่เนี้ยมันบางอันมันมีที่มาไง
คือบางทีเรานิ้วใหญ่อ่ะ <laughs> แล้วเราจะไปกดอ่ะ
นิ้วเบียด
เอออย่างคำว่าเทพเงี้ยตัวทอทหารเนี่ยมันอยู่ใกล้กับมอม้า
เออ ใกล้กับมอม้า
เทพเลยกลายเป็นเมฟ
อ่าเจาะ
จริงจอจานสิริงงจอจานอยู่ใกล้กับขอไข่จริงเลยกลายเป็นขิง
อ่า อ่า
หรืออย่างคำว่าจุงเบยเงี้ยจุงสระอุเนี่ยมันอยู่ใกล้กับไม้หันอากาศจะพิมพ์คำว่าจังเลยจากไม้หันอากาศมาเลยจิ้มไปโดนสระอุ
อ่า อ่า
ลอลิงกับบอใบไม้ก็อยู่ใกล้กันเลยเลยกลายเป็นเบยจังเลยเลยเป็นจุงเบย
อ่า อ่าแล้วคำว่าขิงมันก็กลายมาเป็นแสลงไปเลย
เอ อ
กลายเป็นแบบ
วิแต่จริงๆพอพูดถึงคำว่าขิงในความหมายว่าแบบเราจะโชว์พาวโชว์เหนือเงี้ย
เออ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 
มันก็มีที่มาที่ยังไม่ชัดเจนนะ
อ่ะ
คือบางก็บอกว่ามันก็มาจากตรงเมฆขิงขิงเนี่ยแหละ
อ่า
บ้างก็บอกว่ามาจากคำผวนซุยขี้ขิงสิงขี้คุย
อ๋อ
เออบางคนบอกแบบนี้เห็นไหมนั่นแปลว่าคำบางคำอ่ะเราแทบไม่รู้เลยว่าที่มามันมาจากไหนแล้วคือพอพูดถึงคำพวกนี้ทั้งคำเก่าทั้งคำใหม่สิ่งที่เกิดขึ้นตามมาไม่พูดไม่ได้คือบางครั้งเนี่ยเวลาเราจะใช้คำนี้เราต้องดูด้วยนะว่าเราจะใช้กับใครคนที่เราคุยด้วยเข้าใจหรือไม่เข้าใจ
ใช่ใช่ใช่เอาอันนี้สำคัญ
ยังไง
ผมเรียกว่าปัญหาเลยจริงๆเพราะว่าไอ้ตัวผมเองมีน้องสาว
อ่ะ ครับ
มีปัญหาคุยกับคุณแม่เนี่ย
ครับ
ไม่เข้าใจพอพูดกันมันคนละภาษาแบบชัดเจนอ่ะ
ครับ
ผมเป็นตัวกลางในการแปล
เออ
translate จากวัยรุ่น
คือแม่ยังใช้คำว่าท่อบ้านท่อเมืองคำว่าเวทคำว่า
ใช่ใช่ ใช่ เก่าไป
อ๋อโอเค
เก่าไป
อ๋อโอเค
นะผมก็ยังเข้าใจทั้งสองฝ่ายเพราะเราอยู่ตรงกลางไง
อืม ครับ
แล้วอีกอย่างหนึ่งผมเนี่ยก็เรียกได้ว่าทำงานแบบว่าเป็นแบบ entertainer ต้องคุยกับคนหมู่มาก
อ๋อ
skill ในการพูดให้ทุกคนเข้าใจเนี่ย
ครับ
มันสำคัญมาก
เออคือเวลาเราใช้ภาษาเนี่ยคือเวลามีคำใหม่ๆเกิดขึ้นมาเนี่ย
ใช่
มันไม่ใช่เรื่องผิดเลยนะที่เราจะใช้อะเพียงแต่เราต้องรู้กาลเทศะต้องรู้ว่าเมื่อไหร่ควรใช้คำแบบไหนควรใช้กับใคร
ใช่ ใช่ ใช่คืออ่ะถ้าเกิดว่าคิดแบบเรื่องกาลเทศะก็ถูกต้อง
ครับ
คือสำหรับผมอ่ะผมเรียนนิเทศมามันจะมีข้อแรกเลย
อ่ะ ยังไง
ในแบบว่าการเรียนนิเทศคือนักสื่อสารที่ดีอ่ะต้องสื่อสารให้ครบถ้วน
เออ อืม
สื่อสารให้ผู้รับสารเนี่ยเข้าใจมันจะเกิด
ครับ
communication ที่แบบสมบูรณ์
เอาง่ายๆพูดถึงเรื่ององค์ประกอบของการสื่อสาร SMCR
ใช่ อ่ะ
sender คือผู้ส่งสารนะครับ
ครับผม
receiver คือผู้รับสารนะครับ
ครับผม
message แล้วก็ channel นี่คือสิ่งที่สำคัญมากเราต้องวิเคราะห์องค์ประกอบของการสื่อสาร
ครับผม ใช่ ใช่
เราสมมุติเราเป็นผู้ส่งสารเราเป็นผู้พูดเราจะคิดแค่ว่าก็เราอยากจะพูดคำนี้เรารู้จักเราเข้าใจคำนี้ไม่ได้เพราะว่าเราไม่รู้เลยว่าคนรับสารคือคนฟังเราเนี่ยเขาเข้าใจแบบเดียวกับเราหรือเปล่า
ใช่ อย่างแบบที่ผมเห็นก็คือแบบอ่ะเด็กวัยรุ่นบางคนคุยกับผู้ใหญ่
ครับ อ่า
แล้วก็พูดคำศัพท์แบบอากงทำหน้าอารุ่มเจาะให้ดูหน่อย
เออ
มึงคิดว่าอากงมึงอาจจะอารุ่มเจาะให้มึงไหม อย่าว่าแต่อากงเลยกูยังงงเลยอาหลุยจอคืออะไรเออเห็นไหมคือผมว่าเรื่องเหล่านี้มันต้องแบบว่า
เอ อ
แล้วคุณจะกลายเป็นคนที่ฉลาดอะฉลาดพูด
คือคำว่าฉลาดพูดมันอย่างที่เราคุยกันมาว่ามันไม่ใช่แค่ว่าเรารู้สึกว่าเราพูดเก่งเราพูดดีเราพูดเข้าใจเราพูดรู้เรื่องแต่คือเหมือนกับว่าถ้าเราพูดเก่งพูดชัดเจนพูดคล่องแต่คนฟังไม่เข้าใจคนฟังไม่เข้าใจในสิ่งที่เราจะสื่อมันก็ไม่ได้เหมือนกันเหมือนกับเวลาอาจารย์โอ้โหอาจารย์บางคนโอ้โหเก่งมากจบด็อกเตอร์เชี่ยวชาญเป็นศาสตราจารย์ในนู่นแต่ว่าไม่มีทักษะด้านการสื่อสารไม่สามารถอธิบายให้นักเรียนเข้าใจได้อันนี้ก็ถือว่าการสื่อสารอันนั้นเนี่ย
ใช่ ใช่ เก่งมาก
fail
ใช่ใช่ communication breakdown
เอ้ยมีความรู้เนี่ย
อ่า เป็นไง
อะอย่างอันเนี้ยถามว่าคนฟังเข้าใจคำว่า communication breakdown ไหมไม่เข้าใจอันเนี้ยปัญหาจากการสื่อสาร
ไม่เข้าใจใช่ <laughs>
<laughs> เนี่ยตั้งใจอยากจะอวดภูมิอยากจะพูดคำศัพท์ยากๆศัพท์เฉพาะ
ใช่ เฮ้ยเออ
ยังไง
พอพูดถึงเรื่องอวดภูมิผมก็คิดถึงเหมือนกันว่าไอ้สิ่งเนี้ยบางทีอ่ะคนพูดอ่ะพูดเพื่ออวดภูมิ
อะไร อะไรอีก
จริงๆอะอย่างถ้าเกิดว่าคนที่ใช้ภาษาอังกฤษอะผมไม่ได้ติดเลยนะหมายถึงไม่ได้แบบว่าไทยคำอังกฤษคำอะผมไม่ได้มีปัญหาอะไรใช่แต่ในบางบริบท
ไม่ติดเหมือนกันไม่มีปัญหาเลย ในบาง context
อ่ะเนี่ย
<laughs> อวดภูมิ
อวดภูมิเราควรจะสื่อสารให้เข้าใจ
ใช่ในบาง
มากกว่า
context เราต้อง communicate ให้ understand
<laughs> yeah จริง
คืออย่างพูดถึงเรื่องการใช้ไทยคำอังกฤษคำซึ่งมันไม่ใช่ปัญหา
ครับ ไม่ใช่ปัญหา
ใช่เพราะว่าอันนี้เราต้องเข้าใจว่าการใช้คำศัพท์เนี้ยมันไม่ใช่ว่าคำภาษาอังกฤษทุกคำจะแปลเป็นภาษาไทยแล้วจะเข้าใจ
อ่ะใช่
ใช่ไหมคือบางคำเนี่ยเมื่อใช้ภาษาอังกฤษแล้วมันเข้าใจกันง่ายกว่าเราก็ใช้ภาษาอังกฤษไปไม่ใช่เรื่องเสียหายเราไม่ต้องมาซีเรียสว่าโอ้ยคนนั้นใช้ไทยคำอังกฤษคำคืออ่ะสมมติคำว่า
ใช่
dynamic
อืม
ภาษาไทยใช้ว่าพลวัตอะ ถ้าเราพูดว่าพลวัตอะถามว่าจะมีกี่คนเข้าใจว่าคำว่าพลวัตคืออะไรถ้าพูดคำว่า
ใช่ อืม
dynamic คนเข้าใจตรงกันมากกว่าเราก็ใช้คำนั้นไป่
ใช
วันนี้นะครับเราก็พูดคุยกันไปทั้งในประเด็นคำที่หายไปและคำที่เกิดใหม่ขึ้นมาซึ่งคำที่เกิดใหม่ขึ้นมาที่เราพูดกันไปเนี่ยคำบางคำก็มีโอกาสที่จะหายไปได้เหมือนกัน
ใช่ อย่างเช่นคำว่า
หลายคำคำว่าจ้าบไงที่มันทยอยหายไป
อ่าจ้าบจ้าบจ้าบเฟี้ยว เฟี้ยว
ซึ่งจริงๆแล้วคำเหล่านี้เนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับความคิดของคนด้วยนะหมายถึงว่าถ้าคนเราไม่ได้สนใจคำนั้นไม่ได้สนใจสิ่งนั้นเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะหายไปเรื่อยๆไอ้คำที่ยังมียังใช้กันอยู่นั่นก็เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ยังมีอยู่ในสังคม
อืม ใช่ ใช่ใช่
ยกตัวอย่างเช่นคำว่าเครื่องพิมพ์ดีดเงี้ยเครื่องพิมพ์ดีดอะเดี๋ยวนี้มันไม่มีการผลิตเครื่องพิมพ์ดีดอีกแล้วไงเพราะคนใช้คอมพิวเตอร์นั่นแปลว่าในอนาคตคำว่าเครื่องพิมพ์ดีดก็อาจจะทยอยหายไปหรืออย่างคำว่าโทรเลขเองเดี๋ยวนี้ไม่มีโทรเลขแล้วคำว่าโทรเลขคนรุ่นใหม่ก็ไม่รู้จักแล้วเขาไม่รู้จักว่าโทรเลขคืออะไรและอาจจะไม่เคยได้ยินคำนี้เลยด้วยซ้ำเนี่ยมันก็จะทยอยหายไป
อ่ะ ใช่ อ่ะ อ่ะ ใช่ใช่ จริงนี่กำลังนึกถึงคำว่าหัวเกรียนถ้าอนาคต
ครับ
โรงเรียนไม่ได้ มีข้อบังคับให้การตัดผมเกรียนแล้ว คำว่าหัวเกรียนอ่ะอาจจะไม่มีแล้ว
ก็เป็นไปได้ทุกอย่างมันสามารถเกิดขึ้นได้หมดเลยนะครับเพราะว่าเราไม่รู้เลยว่าอนาคตแล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไงแต่สิ่งที่เรารู้แน่ๆก็คือภาษามันจะมีการเปลี่ยนแปลงคำบางคำเกิดขึ้นคำบางคำหายไปดังนั้นเวลาจะสื่อสารเราต้องดูให้ดีครับว่าเราเข้าใจคำนี้มากน้อยแค่ไหนและผู้ฟังเราเข้าใจคำนี้มากน้อยแค่ไหน
ใช่ ใช่ครับ
อ่ะช่วงท้ายแล้วกิตฝากผลงานหน่อย
ครับผมก็กำลังจะมีนะครับ ซีรีส์เรื่องสุนทรภู่
เฮ้ยเรื่องบุษบาลุยไฟ
อ๋อบุษบาลุยไฟ
อันนั้นของผมเองเอ้ยฝากติดตามทางช่องไทย
โอเคของพี่
PBS นี่รับบทเป็นสุนทรภู่นี่เชอปรางเป็นนางเอก
นะครับผม นะครับ อ่า
พระเอกคือพี่โทนี่รากแก่น ฝากติดตามด้วยครับเรื่องบุษบาลุยไฟ
โอเคก็พวกเรา Three Man Down นะครับสามารถติดตามผลงานได้นะครับใน
ครับ
Facebook Twitter Instagram นะครับ Three Man Down นะครับแล้วขอฝากค่าย G Lab ด้วยนะครับใน
ครับ
Facebook กับ YouTube นะครับ Channel G Lab นะครับผมก็ Three Man Down ก็น่าจะกำลังใกล้ที่จะมีอัลบั้ม
เอ้ยรอติดตาม
แล้วก็ ใกล้ที่จะมีคอนเสิร์ตใหญ่
แล้วก็ใกล้จะวงแตก
ยุบวง
เฮ้ยอยู่ยาวๆอยู่ยาวๆนะโอ้โหยิ่งใหญ่มากวงนี้นะครับรอติดตามกันได้นะครับ
ยาวๆยาวๆ ครับผม
ก็ถ้าใครมีอะไรอยากจะพูดคุยกับวง Three Man Down ก็ DM
ไปปิดรายการดีกว่านะครับอย่าลืมชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
โอเค
Subscribe กดติดตามนะครับผมนี่เป็นกำลังใจให้พี่ทอมของเราด้วย
ดี ครับผมครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ทุกช่องทางของ MonkeyEveryday ด้วยนะครับโอ้ย MonkeyEveryday นะครับออกเสียงชัดๆนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ทุกช่องทางของ MonkeyEveryday นะครับซึ่งเป็นผู้สนับสนุนใจดีของเรานั่นเองนะครับใครที่อยากเรียนวิชาต่างๆอยากปรึกษาเรื่องนั่นนี่นู่นแนะแนวการใช้ชีวิตใดๆเข้าไปเลยครับที่ Website monkeyEveryday.com ครับวันนี้นะครับผมและกิตขอลากันไปก่อนนะครับเจอกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ